ครับกับสวัสดีผมเซฟแพ็คว่าแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง มื้อนี่นะครับผมมา พามาเบิงป่นกะปูเด้อพี่น้องป่นกะปูนา นี่ครับ นี่ต้มแล้วนะครับพี่น้องต้มใส่น้ำปลาแดกแล้วแกะออก เอาฝั่งที่มีขานะพี่น้องฝั่งกระดองเอาไว้ก่อน นะครับแล้วเอามาตำครับผม มีพริกมีหอมกระเทียมนะครับ ตำให้นวล ให้นวลเหมือนคนตำแผ่น <laughs> นี่ครับน้ำปลาแดกหอมๆพี่น้อง เอา ให้อีหลาหน่อยมันตำไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง ตอนการซิมแล้ว ป่นกะปูพี่น้อง หอม แซ่บครับพี่น้องแซ่บ ทำไมว่าแซ่บ
มากินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้กินป่นปู อาหารบ่เคยได้กิน อาหารย้อนยุคไหม แต่พ่อแต่แม่พากินพุ่นละว่าป่นปูนี่ คุยคุยเบ้อ
แซ่บบ่ <laughs> เข้าเต็มปาก หนาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้มาปาร์ตี้ปีใหม่ครับพี่น้อง
บ่มีเงินซื้อเนื้อซื้อหมูซื้อกินปูนี่ละ
ปีใหม่ได้มื้อนี้เพราะว่า 2-3 มื้อมันยังปีเก่าอยู่อันนี้วันที่2แล้วปีใหม่แล้ว
โอ้แซ่บอีหลีกินป่นปูมาเด้อพี่น้องเด้อ กินพ่อกับแม่พากินเด้ตอนนี้น้อย
อันนี้กระดองกันบ่ครับเนี่ย
เบิ่งนี่ อันนี้ดองมันค่ะพูดน่ะน้ำมัน เด้อพูดน่ะ
ใส่ได้บ้างใกล้ๆนะ
นี่แหละพ่อแม่พากินตะกี้พ่อแม่ก็เอามาเลี้ยงลูกบัดก็มาเลี้ยงลูกต่อได้บ้านเนี่ย
ไปบ่
ฟินเลยค่ะอร่อยมันมากเลยมันปูนะอร่อย สุดยอดเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันครับผม มีหน่อยกินหน่อยมีหลายกินหลาย มีหลายแบ่งกันกินมีหน่อยทานกันกินครับ ไข่ก็เป็นไข่ไก่นะครับผม อยู่ข้างบ้านแล้วเลี้ยงไก่ไข่ครับไข่ออกมาเอง วุ้นเส้นก็ ซื้อครับ
นวลเอ็ดอีก
<laughs> กระปูก็ได้มาจากบ้านยายต่อยนะครับเด้อสงเปื่อย ผักกะปลูกเองครับ
ยายฝนว่าแซ่บอ่ะ
ผักกะปลูกเองนะครับ นี่ ปลูกเองนะผักปลูกง่ายๆ
ผมอยู่ข้างบ้าน สะระแหน่บ่อึด
ไข่เจียวครับหอมๆพี่น้อง มา โอเคนะครับ ผมขออนุญาตลงมือแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้ว แซ่บ